จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมบอกให้ย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอเพียงฟังทิ้งเอาไว้
มือหนึ่งก็เล่นเกม มือหนึ่งก็ถ่ายรูป
อืม
Marked a location. Marked a location.
ไม่ตัวแล้ว ทำไมมาจะลง
Marked a location.
จากในสงสัยจะมี
Marked a location.
ช่วยกัน
Marked a location.
เรียบร้อยยัง
Marked a location.
พักอะไรวะ โอ้ มีน้ำไหมนะ
Marked a location.
เฮ้ยเฮ้ย
Watch out!
มา
เสียงต้องมอง
เดี๋ยววะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้เกมา บ้านไหนวะ ตอนเนี้ยเนาะ
อืม อยู่บน
โอ้ยยิงมันโอเค ดีมากที่ซ้อนตามมา ว่าแล้วไอ้แก้วอยู่นี่ เอ้ย ระเบิดซ้ำเลยเอ้ย
คนยิงไม่ได้เก็บคนเก็บไม่ได้ยิง
โอเค เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว นอนรอเลยนะ
แก้วไอ้แก้ว กระสุนเยอะหรือไง แสบตาเลยกู
ชุบมันละ เดโซนตายเนี่ยเลยพวกเรา เจอนักขับมืออาชีพขนาดนี้
ไปครับเอ้ย
อันนี้หั่นไง
ฮะ
ฉีกหรือเปล่า
หั่นครึ่ง รถ
ดูผานขับนู่นโอ้
อ๋อ ขับจนน้ำมันหมดอ่ะ ดูนี่เงิน
ไม่ได้เรื่อง
กูเติมให้รอบสองแล้ว กูนี่เหลือใจหลาย
แต่ละดอก
มึงเลิกนี่แล้วมึงไปโหลดเกมรถแข่งมาเล่นนะ
Watch out!
ลงสองแล้วลงสองแล้วลงสองแล้ว ซุปคอยแน่ สมกซุปคอยแน่
กด สมองไม่ถึง สมองไม่โดน
ซุปคอยแน่
เข้ามาเข้ามา
อยู่ในนี้แล้ว
เอ้า พันเกตนั่งชุบอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหพันเกตทำไมไม่ชุบไปเสร็จอ่ะ รีบจังเลยโอ้โห
Marked a location.
ตรงไหนคิว
นอนอยู่
เอาเฮ้ยไม่เห็นโค้บให้กัน
Watch out!
เจ็บหนักแล้วเนี่ย โอ้โห
ข้างหลังกูมีรถมาป่ะ
มีตัวยิงมีตัวยิงว่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว น็อกน็อก
อุ้ยไอ้ เหี้ย
Watch out!
ตัวไกลคอกู ชิดบ้านกูสองตัวเนี่ย ข้างบนเลย
พันเจ็ดพาไปไหนวะ
ตรงบ้านกูนะสองคนไม่ขึ้นไปเอามัน
จากผ่านเจ็ดพาไปไหนเดี๋ยว
ขอวงมา ขอวง
ตรงนี้น็ อกอะ
Watch out!
ข้างบนน็อกแล้วอะ ดักมัน
Marked a location.
ไอ้สองตัวนี้นะคิวมันมีไอ้ดับด้วยเอาจากกูไป
ไอ้ข้างหลังยิง
ยิงคิว
ข้างหลังยิง
คิวมึงระวังหลังนู่นดิ ไปดักฝั่งนู้นคนนึง
ทำไมไม่อยู่ในวงเอ้า
คิวมึงอะ
Watch out!
มันนอนอยู่พี่มันนอนอยู่ข้างหน้าผมเลย
โอเคโอเค
เนี่ยมาแล้ว
Watch out!
โอ้
เยอะไม่ทัน
ย
โอ้ยุงกัดขอ
เข้าห้องน้ำก่อนคิวมึงอะเข้าห้องน้ำก่อน
ทุกคน ยันวิ่งมาแล้ว
เอามันนะ
ตายแล้ว
เอาคิวดิ เออ
ไม่ทันว่ะ เฮ้ยทางเราแล้วเนี่ย
ทางขวา โอ้ลืมใจขนาดนี้ คิวหน่อย เออน่ะโดน2 เม็ด มันไม่มีที่เล่นเว้ย มันอยู่โล่ง
ทางขวารอบพัน
กูสโมกมาแล้ว พวกมึงต้องไปอยู่คนละฝั่งเลยดักคนละฝั่ง คิวออกไปไหม
ตัวนี้มันอยู่ในวงแล้วเนี่ย
อืม เอาลาดเขาอะ
รับได้ด้วย
อย่าคิวขวามาอยู่
พันเราต้องไปเนี่ยพัน
Marked a location.
โอ้นี่เลย
เป็นอะไรวะ
อยู่นั่นแหละ ไปเถิดสโมกไหมนะ
ที่ข้างหลัง
Marked a location.
ข้างหลังมาไงวะ ควยเอ้ยยิงกูโดนด้วยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยที่ซุ่มมาจากไหนวะเนี่ย
มันมาจากไหนวะ